วันนี้วันที่ แปด มิถุนายนนะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงสิบเก้า นาทีนะครับ อ๋อ ตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบ กว่าแล้ว ตอนที่ผมเดินมาประมาณ เจ็ดโมงสิบเก้า น้ำตอนนี้น้ำยังลงไม่สุดนะ แต่สังเกตเห็นไหมฮะ มันเป็นสันดอนทรายแล้วนะฮะ แต่เรือจะครอบเข้ามาติดตรงนี้แล้วถ้าเป็นเรือใหญ่นี่จะลำบากเลย นะ ใบจักเอยอะไรเอยมันก็จะ ก็จะมาบิ่นมาแตกหักก็ตรงนี้แล้วครับ มันเป็นนอกจากเป็นสันดอนแล้วมันเป็นหินด้วยนะฮะ เป็นก้อนหิน มันจะลำบากหน่อยนะ น้ำตื้นเนี่ยลงไปยืนได้เลยนะฮะ ตรงแถวๆเนี้ยบริเวณนี้ ยืนได้เลย ปากคลองบ้านกรูดนะครับ <coughs> ฝากผู้เกี่ยวข้องช่วยนะฮะ ช่วยเมตตากรุณาให้กับ ช่วยเหลือพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านปากคลองบ้านกรูดเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค เช้านี้น้ำก็สวยมากนะ ช่วงนี้นะ แดดก็ดีน้ำก็สวย หมึกก็ออกดี นี้เรามาสำรวจดูนะว่าช่วงเช้า น้ำมันแห้งลงเนี่ยมัน ลำบากแค่ไหน ตอนนี้เรือดูดทรายก็ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ เท่าที่สอบถามกับทาง ผู้รับเหมานะฮะ บริษัทวัฒนธรขออนุญาตเอ่ยนามนะ ก็รับทราบมาว่ามันมีการเรื่องของปัญหาการแก้แบบนะ ซึ่งเดี๋ยวต้องรอทางเจ้าท่า นะ แก้แบบเสร็จถึงจะดำเนินการต่อได้ แต่ตอนนี้ปัญหาเฉพาะหน้าคือชาวประมงจะเริ่มเดือดร้อนแล้วเพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูน้ำน้อย นะฮะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันเป็นสันดอนทราย เรือมันจะเข้าออกกันลำบากอะ่ะ เออ จะหยุดออกก็ไม่ได้ด้วย เขาก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาอะนะ อืม ยังไงก็ฝาก ทางเจ้าท่าช่วยดำเนินการเร่งหน่อยนะครับ ในเรื่องของแบบนะ เพราะชาวบ้านก็เดือดร้อนแล้ว ปีหกหกเราก็ร้องเรียนไปรอบนึงอ่ะ ตอนนั้นก็ค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควรเลย เรือติดสันดอนทรายกันเป็นหลายลำเลยอ่ะ ออกก็ไม่ได้ เนี่ย แล้วแบบที่คุยไว้เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณพฤศจิกาหกเจ็ดนะ เรื่องของการถมทรายแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะถมตรงนี้ จากเดิมที่ว่าจะให้ถมตรงหน้าชายหาด แต่ก็ ชาวบ้านแล้วก็ผู้ประกอบการแล้วก็หลายๆคนนะฮะค่อนข้างกังวล กังวลในเรื่องของปัญหาว่าจะทำให้เรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวบ้านกรูดเราเนี่ยอาจจะกระทบ เพราะว่าทรายที่เอามานี่ก็ มันอาจจะไม่ได้คุณภาพนะมันเป็นข้อกังวล แต่ก็เราก็ตกผลึกนะ สรุปออกมาได้ชัดเจนว่าเดี๋ยวเราก็เอามาทิ้งเอามาถมไม่ใช่ทิ้งนะถมตรงนี้เพราะทรายมาจากทะเลเราก็ต้องคืนสู่ทะเล ก็ถมตรงนี้ก็จะเกิดเป็นพื้นที่ขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะ ก็เนี่ยเราแก้แบบแค่ตรงเนี้ย เจ้าท่าก็อยากจะให้ช่วยดำเนินการเร่งรีบนิดนึงนะ ผลประชุมเมื่อวานก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับรวมทั้งทางบริษัทวัฒนาธรที่ เข้าใจปัญหา ของชาวบ้านว่าเดือดร้อนแค่ไหนนะ แล้วก็ขอบคุณท่านสสด้วยนะครับอันนี้ขออนุญาตเอ่ยนามนะสสประมวลพงษ์ถาวราเดชนะครับท่านก็ติดภารกิจแต่ก็ ยัง ห่วงใยแล้วก็โทรมาสอบถามนะครับก็เดี๋ยวเท่าที่รับทราบคือวันอังคารนะอังคารหน้านี้ก็ทางท่านสส ประมวลแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ยังไม่ประสงค์เอ่ยนามนะ ก็จะช่วยเราพยายามช่วยเราก็เดี๋ยวจะไปคุยกับทางเจ้าท่าให้ว่าทั้งเรื่องของท่าเรือนะว่าท่าเรือเนี่ย จะขออนุญาตเปิดใช้บางส่วนได้ไหมหรือส่งมอบก่อนได้ไหมส่งมอบบางส่วนได้ไหม เพราะตอนนี้ท่าเรือเก่าก็เริ่มทรุดโทรมพังแล้วด้วยเนี่ย จะขึ้นเอาขึ้นปลาขึ้นอะไรก็ไม่ได้จอดก็ลำบากน้ำก็แห้งนะ เรือวิ่งเข้าวิ่งออกก็ชนกันอีกโอ้โหปัญหามันเยอะมาก ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องฝากท่านสสไปช่วยผลักดันให้เจ้าหน้าที่นะช่วยดำเนินการเร่งรัดในการแก้ไขแบบให้ให้ให้พวกเราหน่อยนะครับ นะครับ โอเคขอบคุณครับ